เตาแก๊สแบบนี้ใช้วาล์วแบบไหนและออกไฟอย่างไร สมใจการค้ามีคำตอบให้ค่ะ เตาแก๊สแบบนี้นะคะ เป็นสองวงสองท่อค่ะ มีสองแบบนะคะ มีวาล์วโยกกับวาล์วหมุน วาล์วโยกก็คือบริเวณนี้ค่ะ ตัวนี้คือวาล์วโยกนะคะ สองวงสองท่อเราสามารถเลือกได้ค่ะ ว่าจะเปิดวงในหรือวงนอกนะคะ เตาตัวนี้เหมาะสำหรับเตาขนมครก เตาเครปค่ะนะคะ คุณต้องใช้กับหัวปรับแก๊สแรงดันต่ำนะคะ ถ้าวาล์วโยกตัวนี้คุณต้องใช้กับหัวปรับแก๊สแรงดันต่ำนะคะ ห้ามห้ามใช้วาล์วหัวปรับแก๊สแรงดันสูงเด็ดขาดนะคะ เพราะถ้าคุณใช้วาล์วบริเวณนี้ไฟจะลุกนะคะ ส่วนวาล์วหมุนตัวนี้นะคะ วาล์วหมุนตัวนี้ เป็นเตา C สามสิบ สองวงสองท่อเหมือนกัน แต่ตัวนี้คือวาล์วหมุน บริเวณนี้เขาเรียกวาล์วหมุนนะคะ คุณใช้ได้ค่ะ หัวปรับแก๊สแรงดันสูงนะคะ หรือจะใช้หัวปรับแก๊สแรงดันต่ำนะคะ ใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ วาล์วหมุนตัวนี้เหมาะกับงานผัดไทยหอยทอดนะคะ หรือเราจะทำกินในครัวเรือนก็เหมาะค่ะ ตัวนี้ไฟแรงอยู่นะคะ เดี๋ยวสมใจการค้าติดไฟให้ดูค่ะเพื่อนๆ เป็นข้อเปรียบเทียบกันเลยนะคะ นะคะ นี่เห็นไหมคะ ความแรงของหัวไฟเนี่ยต่างกันนะคะ ส่วนวาล์วโยกตัวนี้เหมาะสำหรับขนมครกเตาเครปค่ะ ต้องการไฟเสมอหม้อ ไฟทั่วหม้อไม่ต้องการความแรงมากนะคะ ส่วนเตาหัวหมุนวาล์วตัวนี้เหมาะสำหรับ ที่เราต้องการใช้ความแรงของหัวเตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตาผัดไทยหอยทอด หรือว่าเราจะทำกินในครัวเรือนเราก็เหมาะมากเลยค่ะ ถ้าสนใจก็แวะเข้ามาซื้อนะคะ ที่สมใจการค้านะคะ อยู่ที่ตลาดสดบูรพาบางวัว ไลน์ ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หก ห้า แปด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์กันด้วย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ